สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูด้านหลังของแปลงที่ดินแบ่งขายผ่อนได้นะคะ ช่วงนี้มี Promotion พิเศษคุณลูกค้าผ่อนได้ไร้ดอกเบี้ย ที่ดินแปลงงามอยู่โซนบางนา-ตราดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อยู่ประมาณช่วงกม.ที่ 36 อยู่ในหมู่บ้านวิจิตราธานีนะคะ ที่ดินแปลงงามนี้นะคะ คุณลูกค้าขานี่เป็นด้านหลังของแปลงค่ะเป็นแปลงที่ 25 26 27 28 29 30 31 เป็นด้านหลังของแปลงนะคะ ซึ่งด้านหลังของแปลงนี้เป็นวิวทิวทัศน์ที่งามมากค่ะ เป็นแปลงที่ด้านหลังติดน้ำติดโค้งน้ำนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นถนนกว้าง ถนนคอนกรีตกว้าง ด้านหลังเป็นวิวติดโค้งน้ำคุณลูกค้าค่ะ ซื้อปลูกบ้านได้บรรยากาศดีๆ อากาศดีๆนะคะ ขนาดแปลงก็มีตั้งแต่ 436 ตารางวา ไปจนถึง 413 ตารางวา มีหลายขนาดค่ะ แปลงที่ 25 436 ตารางวา แปลงที่ 26 420 ตารางวา แปลงที่ 27 420.7 ตารางวา แปลงที่ 28 425.7 ตารางวา แปลงที่ 29 406.3 ตารางวา แปลงที่ 30 413.2 ตารางวา แปลงที่ 31 409.7 ตารางวา เป็นแปลงงามๆที่คุณลูกค้าสามารถซื้อสดได้ผ่อนได้ ช่วงนี้ในการผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนแบบไร้ดอกเบี้ยค่ะ ที่ดินแปลงงามค่ะคุณลูกค้าค่ะช่วงนี้ เราให้ Promotion พิเศษค่ะ ราคาขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ย้ำค่ะขายต่ำกว่าราคาประเมิน ปกติตารางวาละ 25,000 บาท ช่วงนี้เราขายต่ำกว่าราคาประเมินอยู่ที่ตารางวาละ 18,000 บาท คุณลูกค้าซื้อสดได้ผ่อนได้ ช่วงนี้ผ่อนก็ไร้ดอกเบี้ยค่ะ ที่ดินแปลงงามอยู่ในหมู่บ้านวิจิตราธานี อยู่ตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพค่ะ เดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ หมู่บ้านวิจิตราธานีอยู่ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมเวลโกค่ะคุณลูกค้า เดินทางมาสะดวกง่ายๆ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้ทางขึ้นลงโทเว บูรพาวิถี แล้วก็ใกล้มอเตอร์เวย์ค่ะ ช่วงนี้ราคา Promotion พิเศษต่ำกว่าราคาประเมิน คุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้นะคะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบ